สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหนัง Golden Job มังกรฟัดล่าทอง ตั้งชื่อได้แบบ <laughs> แปลกๆนะ มังกรฟัดล่าทอง ชื่อนี้ มันแปลก แต่ถ้าเราได้ดูแล้วนี่เราจะรู้เลยว่ามันมาจาก มันได้ ผมว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจ หรือได้กลิ่นไอ นิดๆมาจากเรื่อง Italian Job นะ Italian Job ของ ที่มาร์ควอลเบิร์ตแสดง มาร์ควอลเบิร์ตแสดงก็จะมีรีเมคมาจากหนังอีกปี อะไรก็ไม่รู้นะ หนังเรื่องนี้ Italian Job เนี่ย โดดเด่นเรื่องฉากไล่ล่าตอนสุดท้าย ใช่ไหมครับ เรื่องนี้ ก็โดดเด่นเรื่องฉากไล่ล่าเหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่ตอนสุดท้าย มันจะอยู่ตามกลางเรื่องตามอะไร อย่าลืมว่ามันเป็นหนังจีนหนังฮ่องกง คือ การไล่ล่าของหนังจีนหนังฮ่องกงเนี่ย มันละห่ำกว่า ทั่วๆไปอยู่แล้ว มันเน้นแบบ แอคชั่นละห่ำเดือดเดือด ไม่ได้เน้นความฉลาดเฉลียวเรื่องฉากเรื่องอะไรมากมาย เน้นความมัน นะครับ จำได้ว่าเคยดูหนังอินเดีย ที่รีเมคมาจาก Italian Job เหมือนกัน อันนั้นก็ฉากสุดท้ายเจ๋งเหมือนกัน นะครับ แต่หนังอินเดียเราเวลาเราดูมันก็จะมีเพลงมีอะไรผสม เรื่องละเน้นแบบที่เรื่องราวความรัก นะ แต่ว่าฉากปล้นก็เด่นเหมือนกัน นะมีการหักหลังมีอะไรกันเหมือนกันเลย Golden Job ของ ฮ่องกงนะปี 2018 ตัวนี้ก็โดดเด่น เรื่องแอคชั่น เนื้อเรื่องที่มันหักหลังก็ยังมีอยู่ อันนี้ กลุ่มคนที่ไปปล้นไปเลย กลุ่มคนที่ปล้นทองเนี่ยมันแค่มันไม่รู้สึก ไม่รู้ว่าปล้นทองเฉยๆที่เราเห็นที่ผ่านมา คือมันตั้งใจไปปล้นเลย นะ <coughs> เรื่องมีอยู่ว่า กลุ่มหนึ่งนะคนกลุ่มหนึ่ง5 คน นะมี5 คน ปฏิบัติภารกิจ ภารกิจหนึ่งเปิดเรื่องมานะ แล้วก็มีการผิดพลาด จาก คนชื่อบิวนะ มีเพื่อน5 คนนะมีคนหนึ่งชื่อบิว ผิดพลาดแล้วทำให้ตัวประกัน หรือคนที่เขาจะเอาตัวไปเนี่ย ตาย นะเจ้านายก็เลย ไล่มันออกไล่ไอ้ชื่อบิวเนี่ยออก นะครับ แต่เมื่อไล่ออกคนหนึ่งเพื่อนๆก็เลยออกกันหมดเลย เฮ้ยแสดงว่าเรามองเห็นว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ รักกันดี เนี่ยจากนี้ปูพื้นมาแค่นี้ ปูพื้นมาเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ย เพื่อน5คนนี้มันรักกันดีแล้วเราก็5 ปีต่อมานะ เราก็เห็นนางเอก ซึ่งอยู่ใน สถาน กัก ผู้ลี้ภัยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นะ สถานลี้ภัยอ่ะ ในแอฟริกา นะครับ ที่ลี้ภัยจากสงคราม นางเอกนี่เป็นหมอ นะก็คือก็รักษาอยู่นั่นแหละ พระเอกกลับมาเยี่ยม ก็เลยรู้ว่า เด็กๆที่อยู่ในสถานลี้ภัยเนี่ย กำลังป่วยกัน ที่ป่วยเพราะว่า ไปงานเลี้ยงของทหาร เมื่อคืนเหมือนกับเขาเลี้ยงกลุ่มลี้ภัย แล้วเด็กๆป่วยกันหมดเลย บ่งบอกให้รู้ว่า กลุ่มทหารเนี่ยกำลังทดลองยาอะไรบางอย่าง ให้กับกลุ่มลี้ภัยโอ้โหน่ารู้สึกว่าโหดร้ายมาก นะครับ ก็คืออยากทดลองยาแล้วก็ขายยารักษา ก็เลยลองดูกับกลุ่มนี้ โอ้โหรู้สึก เรารู้สึกว่าเลยว่าเฮ้ย มันทำอย่างนี้ได้เลยเหรอ พระเอกเนี่ยก็เลยต้องไปขโมยยา เพื่อมารักษายาใช้ทั่วไปเนี่ยปฏิชีวนะหรืออะไรทั่วไปเนี่ย ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว รู้สึกว่ามันหมดอายุ พระเอกก็เลยต้องไปขโมยยา ซึ่งกำลังมีการ ส่ง นะครับส่งยา โดย องค์การ ความมั่นคงแห่งชาติหรืออะไรสักอย่างนะครับชื่อมันเนี่ย จำไม่ได้นะครับ ขโมยออกมา เขาจะเอาส่งพูดง่ายคือเคลื่อนยาเนี่ย ไปอีกจุดหนึ่ง พระเอกก็ต้องไปขโมย ก็รวมตัวกันใหม่5 ปีผ่านไป เขาก็ให้เห็นว่าแต่ละคนเป็นยังไง นะก็มารวมตัวกันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย พวกเนี้ยตอนรวมกันเนี่ย มันมีคนคนหนึ่ง ที่พวกเขานับถือมากๆเรียกว่าป้าป๋า แล้วเขาก็ย้อนกลับไปเห็นว่าเฮ้ย พวกนี้เนี่ย5 คนเนี่ย เป็นเด็กกำพร้าในบ้านเด็กกำพร้ามาก่อนและถูกเลี้ยงดูโดยป้าป๋า นะตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาเกิดเรื่องแล้วป้าป๋าไปช่วยและให้เขากลับตัวกลับใจส่งเข้าไปเป็นทหาร นะฝึกทหารในกองทัพ ก็เลยเก่ง แล้วก็มาปฏิบัติการต่างๆนะพวกนี้ก็เลยนับถือป้าป๋ามากแล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งป้าป๋ามีลูกสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง นะพวกนี้ก็เลยนับถือรักกันมาก และตอนนั้นมารวมกันเนี่ย เขาก็ พระเอกเนี่ยเอาข้อเสนอเจิ้งอีเจียนนะพระเอก เอาข้อเสนอมาว่ามียาเนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้ายเราต้องไปขโมย เพื่อที่จะเอาไปรักษา กลุ่มผู้ลี้ภัยซึ่งนางเอกอยู่ตรงนั้น เขาก็มีการประชุมวางแผน นะ ขณะปฏิบัติการ ก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆก็เจ๋งเหมือนกันนะครับในการ ปฏิบัติการของเขา เราจะไม่ลงรายละเอียด แต่พอเอามาถึงแล้วนี่ มันไม่ใช่ยา ซึ่งคนชื่อบิวเนี่ยเป็นคนรับงานมา บอกว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยจอดไว้แล้วก็ไป นะครับ มันไม่ใช่ยา มันเป็นทองคำ เขาเปิดดูมันหนักเกินไปหนักเกินไปที่จะเป็นยาเขาเปิดดูโอ้โหทองคำเต็มรถบรรทุก ไอ้นี่ก็โมโหทำไมต้องเปิดฟังเขาบอกไม่ให้เปิด ไม่เปิดได้ไงเขาอยากได้ยานะ ผมคิดอยู่เอ๊ะบทนี้ ผิดแล้ว ก็เขาจะขนยา นะ คิดว่าเป็นยาเขาอยากได้ยาเขาต้องเปิดเอาเพื่อที่เอายาไป มันจะไม่เปิดได้ไงวะ เราก็เห็นแล้วเฮ้ย มันมีพิรุธอะไรตรงนี้ พอเปิดออกมาปุ๊บ มันเป็นทองคำ อันนี้เขาก็หันหน้าไปทางบิวเลย บิวหมายความว่ายังไง แต่ ขณะที่บิวกำลังอธิบายนั้นก็จะมีรถของเจ้านายเก่า เจ้านายเก่าของพวกนี้ที่ไล่ออก ขับมาหาแล้วกลุ่มโค้งล้อมไว้เลย งานนี้ก็มาจากเจ้านายเก่าพวกนี้เหมือนกัน นะให้ไปขนเนี่ย ซึ่งโกหกว่ามันเป็นยา นายบิวเนี่ยไปร่วมมือกับเจ้านายเก่า ซึ่งตอนที่ออกมาน่ะ มันไม่ได้ถูกไล่ออก แต่มันไม่ได้ทำงานผิดพลาด แต่มันจงใจผิดพลาด เพื่อที่จะได้ออกมาแล้วก็ทำงานกับบิวคนเดียว เพื่อนๆเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันหักหลังเพื่อนๆ เพื่อนๆอุตส่าห์แบบ ไล่บิวออกคนเดียวก็ลาออกตาม โดยไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้บิวเนี่ยมันตกลงกับหัวหน้ามันไว้แล้ว ว่าจะ ออกมาคนเดียวแล้วก็ทำงานกับมันคนเดียว เพราะว่ามันจะเป็นงานสกปรก นะเป็นงานที่ สีดำพูดง่ายๆ หนึ่งในนั้นก็คือขนทอง ขนทองเนี่ยความจริงก็บอกว่าเป็นยา แต่มันทำคนเดียวไม่ได้ มันก็เลยต้องเรียกพวกนี้มานะโดยอาศัยคำที่พระเอกบอกว่าต้องการยา นะต้องการยา มันก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นตัวนี้เราก็เห็นเงื่อนไขแล้วเป็นไปไปมามาเป็นยังไง เกิดการต่อสู้กันนะพวกหัวหน้ามาก็เกิดการต่อสู้กัน ขณะที่ต่อสู้ โดน ป้าป่าโดนปืน ของไอ้ไก่ป่า ในเรื่องไอ้ กูวาใจนะอันนี้ไก่ป่านะ ผมแต่ในนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ จำบทของมันก็คือไก่ป่า กลุ่มที่มาแสดงคือกลุ่มกูวาใจหมดเลยนะ5 คนเนี่ย มันเหมือนกับรวมตัวกันใหม่ๆรวมตัวกัน มาแสดงเรื่องนี้ โดยที่ไม่ใช่โกวาใจทั้ง6ภาค นะ ก็ เกิดการต่อสู้กัน ป้าป่าบาดเจ็บ เขาก็ช่วยป้าป่าออกไป แล้ว <coughs> ไรนะซึ่งหัวหน้า ชื่อเขาไร กับบิวเนี่ย ก็เกิดการแบบ บิวเนี่ยทนการดูถูกของหัวหน้าไม่ได้ หัวหน้าบอกว่า ไม่ให้เปิดทำไมบิว ไม่สามารถคุมได้ว่า ไม่ให้เปิดแล้วจะเปิดทำไม แสดงว่าบิวเนี่ยคุมไม่ได้ นี่เง่าอะไรเงี้ย คือไม่มีความสามารถ บิวโมโหยิงหัวหน้าทิ้งเลย ยึดทองมา เหมือนกับ Italian Job ใช่ไหมครับ ยึดทองไว้ รวยเลยทีนี้ไปซื้อเกาะอยู่เลยมีฐานรับจ้างเต็ม พระเอก ขณะที่ต่อสู้กันไล่ล่ากัน พระเอกถูกตำรวจจับ ถูกตำรวจจับ1 ปี พวกนั้นก็แยกย้ายกัน แต่ว่าป้าป๋าเนี่ย พิการ เพื่อนคนหนึ่งกับลูกสาวก็มาดูแลที่ญี่ปุ่น ขณะที่พระเอกถูกจับ1 ปีเขาก็จะเห็นการทรมานการมีเรื่องอะไรในคุกแต่ละคนเป็นยังไง นิดๆหน่อยๆพอพระเอกออกจากคุก ก็มารวมตัวกัน เพื่อที่จะเอาคืน ก็คือเอาทองคืน นะ เราก็เห็นว่า ขณะปฏิบัติการเนี่ย ข้อเสียหนังเรื่องนี้อ่อนด้อยเลย ก็คือ การปฏิบัติการชิงทองของนี้ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับ Italian Job รู้ว่าเป็นในบ้านหลังนี้บุกเข้าไปในบ้านเลย ไอ้นี่ก็ปกป้องอยู่ในบ้าน ฉากแอคชั่นตอนสุดท้าย นะครับ สาเหตุที่บุกบ้านและแค้นมากจะฆ่านี่ให้ได้เพราะว่า พอพระเอก ออกมาเนี่ย พอพระเอกออกจากคุกมาเนี่ย ก็ไปรวมตัวกันที่ญี่ปุ่น แล้วก็ มีการเฉลิมฉลองอะไร ไอ้บิวเนี่ย ตามไปญี่ปุ่นแล้วก็ฆ่าพ่อเขา ฆ่าป้าป่า นะก็ไม่เชิงเขาไม่ได้ฆ่าหรอกลูกน้องมันฆ่าก็นึกว่ามันจะฆ่าลูกพี่ นะก็เลยฆ่าไอ้นี่ก็โมโหเหมือนกันแล้ว แต่เราเห็นว่า มันทำด้วย เรามองเห็นเขาว่าเขาไม่ได้อยากจะฆ่า นะ เหมือนเขาอึดอัดตลอดเวลา เหมือนน้อยใจยังไงไม่รู้ไอ้บิวเนี่ย แสดงว่าความเป็นเพื่อนหรืออะไรเขาก็ยังคิดถึงอยู่ เพียงแต่มันได้ถลำแล้วอะมันได้ถลำที่จะ ถลำแบบหักหลังกันแล้วอะหักหลังเพื่อนแล้วอะ แล้วก็อยากครอบครองทองไว้ นะทองโอ้โหเยอะมาก ตั้งไว้ในบ้านอลังการเลย นี่คือข้อด้อยอีกอันหนึ่งก็คือ เอาทองมาตั้งไว้ในบ้านแค่นี้รวยแล้วเหรอ แล้วจ้างลูกน้องมา ไม่ได้ขายเลยเหรอทองอะนะ และ ไอ้กระทรวงความมั่นคงเนี่ย ก็เป็นคน บอกให้4 คนตอนนี้เหลือ4นะ5 คนเนี่ย ไปขโมยทองกลับคืนมา แก๊ง5 คนตอนนี้เหลือ4ก็เลยไป เอากลับคืนมานะ ก็ ไอ้ขณะที่ยิงกันจนจบแล้ว บิวตัวสุดท้ายเข้าไปอยู่ ในกรง ในห้องกระจกเขาจะเอาทองไว้ไหนเข้าไปอยู่กับทองเลย แล้วก็เท้ากันว่าที่มันทำอย่างนี้เพราะว่ามันน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าพวกเองไม่เคยเชื่อใจฉัน ทำอะไรก็โทษแต่ฉันว่าฉันผิดอยู่นั่นแหละ เราเห็นว่าเป็นข้อแก้ตัว คือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เคยฟังเขาโหวตอยู่นั่นแหละเขาจะทำอะไรเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากรวย ก็จะโหวตอยู่นั่นแหละจะทำอะไรก็โหวตก่อน โดยที่ ไม่ทำตามเขาเลย ก็ทำตัวเป็นคนดีพระเอกก็ทำตัวเป็นคนดีอยู่นั่นแหละ ทั้งที่เห็นกับตัวเหมือนกันก็จะเอายาไปให้นางเอกหาแฟนเอายาไปให้แฟนไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเองก็แค่อยากเอายาไปให้แฟนเอาใจแฟน เราเห็นแล้ว มันเหมือนกับ คนทำความผิดแล้วยกความผิดให้คนอื่นเราดูตอนนั้นนะ ไอ้นี่นี่มันไม่สำนึกฆ่ามันเลยเราคิดอย่างนั้นนะ ซึ่งเพื่อนๆ4 คนก็คิดเหมือนกันกับพวกเราขณะที่เราดู ยิงเลย นะยิงปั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 งแต่ว่ายิงแขนยิงขายิงอะไรไม่ให้ตาย นะ แล้วก็เดินออกไป เพราะว่ากระทรวงความมั่นคง จะมาเอาทองไป นะ แต่เราดูแล้วกระทรวงความมั่นคงนี่ไอ้หัวหน้ามันนี่ก็อยากได้ทอง นะมันก็ต้องมีทุจริตอะไรบ้างละ นะ แต่ว่าพวกพระเอกเขาก็ ไม่ได้ให้ ตามข้อตกลงเขาแจ้งนักข่าวไปดูเห็นทองพูดง่ายทองออกข่าวทั่วประเทศ นะครับ ไอ้นี่ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาทองได้หัวหน้ามันอ่ะ ก็เลยต้องเอามาเป็นอะไรล่ะกองกลาง นะให้กับผู้ประสบภัยโลกที่สามอะไรของเขา และไอ้บิวเนี่ยขณะที่โดนยิงสะบักสะบอมแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็แค่นั้นแหละไม่อยากฆ่าถือว่าเป็นเพื่อนกัน ต่อไปอย่าคบหากันก็พอ กำลังเดินออกไป ไอ้นี่จับปืนออกมาจะยิงเขา ก็เลยยิงไอ้ไก่ป่าก่อนเลย นะ ไก่ป่าก็เลยยิงสวนเข้าหน้าอก ตาย แต่ไก่ป่าเนี่ยใส่มุกใส่เสื้อกันกระสุนเลยไม่เป็นไร นะ หนังจบลงด้วยประการฉะนี้ แต่ก่อนจบ หนังเหมือนจะ ไม่อยากให้เราเกลียดบิวมาก เพราะว่าเราเห็นช่วงต้นๆเนี่ยพวกนี้รักกันมากเลย นะตั้งแต่วัยรุ่นมาแล้ว รักกันมีความสุขมีความอุ่น หนังบอกให้รู้ว่าหลังจากบิวเอาทองมาพระเอกติดคุก เขาส่งยามาให้กับนางเอก นะล็อตใหญ่เลย เขาไม่ได้ละทิ้ง เขาได้เงินมาแล้วก็เขาซื้อยาส่งไปให้นางเอก ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาไม่ควรจะทำไม่ควรจะพระเอกน่าจะไปหานางเอกก่อนเพื่อที่จะนี่อันนี้มาปุ๊บแล้วก็ คุยกันจะเอาคืน นะแต่เขาก็ไม่ได้ ปิดว่าพระเอกคิดมากโน่นนี่นั่นนะเขาก็ให้รู้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยกระทรวงความมั่นคงหัวหน้าเนี่ยมาหาพระเอกที่คุก แล้วให้ตามหาบิวให้เจอแล้วก็เอาทองคืนมานะ โดยที่หลังจากนั้นเนี่ย เขาจะ ปัดเลย ความผิดต่างๆที่ปล้นก่อนหน้านั้น ยกให้ ก็จะเป็นอิสระ เราก็เลยรู้ว่าพระเอกที่ไม่ไปหาแฟนก่อนเพราะอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องปฏิบัติภารกิจให้เสร็จก่อน นะครับ มันก็เฉลยไม่หมดเลย แต่ หนังเรื่องนี้เหมือน ไม่อยากให้เราเกลียดบิว เหมือนให้เห็นความผูกพันของ เพื่อน พรรคพวกเพื่อนพ้องครอบครัว และมันรักกันจริงๆเรามองแล้วก็ไม่น่าทำอย่างนี้เลย เรามองเห็นมันทำแล้ว ก็ตะกิดตะขวงใจและหนังนี้ช่วงดราม่ามีน้ำตาคลอนะผมคลอด้วยเหมือนกัน ในช่วงที่ ไอ้ไก่ป่าใช่ไหมไก่ป่านะ มันจะยิงไอ้บิวทิ้ง ตอนนั้นน่ะ แล้วพระเอกปัดมือแล้วยิงโดนพ่อโดนป้าป่า ทำให้ป้าป่าพิการ นะป้าป๋าก็ตบหน้าทีหนึ่งอ่ะ ตบแล้วเนี่ย ตอนที่มันมาสารภาพผิดมันไม่กล้าไปหาป้าป๋าเพราะว่า มันเป็นคนยิง พอมันหาเห็นป้าป๋าพิการมันก็เสียใจร้องไห้ ไอ้นี่ป้าป๋าไปตบทีหนึ่งเอาละเอาคืนแล้วนะต่อไปนี่หายกันนะ เอาตอนนั้นร้องไห้ แล้ว ป้าป๋ากับนี่แสดงกันแบบ ซึ้งมากเลย คนอื่นก็อึ้งแล้ว ตอนนี้มีน้ำตาคลอครับโอ้โหผมดูหนังไม่ค่อย เห็นกันด้วยคนโดนยิงและตัวเองก็เป็นคนยิงรู้สึกผิดมากๆอยู่แล้ว นะ ป้าป๋าแค่ตบหน้าทีหนึ่งเอาคืน แล้วพูดคำพูดคำจานี่มันแบบ ซึ้งมาก ง่ายๆแต่ซึ้งอ่ะ เอาคืนแล้วนะต่อไปไม่ต้องเป็นอะไรแล้วกันนะไอ้นี่ก็ร้องไห้ต่างคนต่างร้อง คนอื่นก็ซึ้งน้ำตาซึม หากดราม่าก็ดี หนังเรื่องนี้ได้รางวัลด้วยนะ การประกาศรางวัลที่ฮ่องกงรู้สึกว่าเป็นรางวัล ดีไซน์ฉากแอคชั่น ดี หลายๆรางวัลเลยนะครับ สนุกพี่น้องสนุก Italian Job ผมว่าเขาแค่เอา กลิ่นมันมา แต่เรื่องราว ฉากไล่ล่าแอคชั่นท้ายเรื่องของ Italian Job แล้วก็ภาคของอินเดียที่เป็นรถมินิใช่ไหมมินิคูเปอร์ ตัวนั้นเขาตัดทิ้งไปเลย อันนี้เอารถสปอร์ตรถแข่งแบบเจ๋งๆคันใหญ่ๆ มาทุบทำลายถนน ไล่ล่าไปถนนแบบ Fast อ่ะ อย่างนั้นเลย โอ้มันพี่น้องนี่สไตล์หนังฮ่องกง สามชาติที่ทำ แตกต่างกัน นะครับ ลองไปดูเลยครับ Italian Job สไตล์ฮ่องกงสไตล์จีนแล้วกัน นะมัน ให้คะแนน ผมให้8 เต็ม 10หักอะไร หักที่มันแบบบางครั้งมันไม่ ตอนที่มัน อันเนี้ยมันไม่สมเหตุสมผลที่มันหักหลังอะ แค่อยากได้เงินเนี่ยมันไม่น่าใช่เขารักกันมาตลอด นะ โอ้รักกันขนาดนี้ มันน่าจะให้เห็นอะไรเยอะๆหน่อยบอกว่าไอ้นี่มันแค่รักเงินเฉยๆไม่ได้ นะมัน ถึงขนาดกับรักแล้วก็ มาบุกหาป้าป่าเลย ทรยศแล้วก็บุกหาป้าป่าเขารักขนาดนี้ นะอันนี้ มันให้น้อยไป นะครับ สอง หักอีกคะแนนนึงคือนางเอก น่าจะเป็นลูกของชื่อว่าลูลูลูกของป้าป่า ไม่ใช่นางเอก อันนี้ลูกของป้าป๋าชื่อลูลูนะนางเอกเป็นหมอใช่ไหมอันนี้ไม่ให้เห็นเลยเนี่ยนางเอกไม่เห็นเห็นแค่นั้นเห็นแค่ฉากเดียว กับให้รู้ว่าเอ้ยมันเอายามาให้โน่นนี่แค่นี้ ออกมาไม่ถึง นี่3 นาทีรวมกันนะ ลูลูก็เหมือนกัน ให้เห็นความผูกพันว่าเขารัก อันนี้เหมือนน้องสาวโน่นนี่นั่น ถูกจับตัวไป แล้วก็ตัดบทมันนั้นทิ้งไปเลยไปช่วย ได้แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยคือแทบจะไม่ให้บทพูดกับลูลูเลย ผู้หญิงเนี่ย หายไปเลยอ่ะ ให้รู้แค่ว่าลูลูถูกจับตัว แล้วไปช่วยจบ ไม่ ได้เห็นความว่าเฮ้ยเขาถูกจับตัวอะไรยังไง อ่อนบทผู้หญิงเรื่องอ่อนมากๆนะครับ แต่ก็ยังสนุกใน ภาพรวม8 เต็ม 10จากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิง เป็นหนังปี 2018 ใครคิดถึงโกวาใจเนี่ย5 คนนี้มันรวมตัวกัน เล่นในอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่ใช่โกวาใจ สนุกครับพี่น้องแนะนำให้ไปดูช่องทางธรรมชาติเยอะแยะมากมาย นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงไว้ด้วย ช่วงนี้ดูหนังจีนเยอะ เพราะว่าดูพันธกิจล่าอาธรรมตรงนั้นแล้วก็ติดใจหนังจีนในการฉากแอคชั่นอะไรมันดูต่อเนื่องกันยาวเลย นะครับ อ่ะลองไปหาดูครับยังสนุกอยู่พี่น้องสวัสดีครับ